สวัสดีครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับในยอห์นบทที่3ข้อ3ถึงข้อ7นะครับ หัวข้อเรื่องท่านทั้งหลายจะต้องบังเกิดใหม่นะครับให้เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ นิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าคนชราแล้วจะบังเกิดใหม่อย่างไรได้จะเข้าในครรภ์มารดาครั้งที่สองและบังเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูคริสต์ตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังและซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายจะต้องบังเกิดใหม่ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ พูดกับเราเวลานี้ผ่านพระเจ้าของพระองค์ขอพระเจ้าสอนเราให้เราเข้าใจสิ่งที่พระองค์กำลังสื่อสารกับเราอยู่เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับ วันนี้นะครับ จริงๆอยากจะใช้ชื่อเรื่องว่าเราทั้งหลายจะต้องบังเกิดใหม่นะครับแต่ว่ามันเป็นคำจากพระคัมภีร์นะครับก็เลยก๊อปปี้มานะครับไม่ต้องพิมพ์นะครับ ท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่นะครับเราเคยได้ยินเรื่องนิโคเดมัสมาหาพระเยซูคริสต์ในเวลากลางคืนใช่ไหมครับมีชายคนหนึ่งชื่อนิโคเดมัสนะครับ เป็นขุนนางเป็นอาจารย์นะครับมาหาพระเยซูคริสต์เวลากลางคืนนะครับ และบอกพระองค์ว่ารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นครูเป็นคนสอนมีหมายสำคัญต่างๆและพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย พระเยซูเลยเปิดฉาก บอกเขาเลยนะครับว่า เราบอกความจริงว่าคนไหนไม่ได้บังเกิดใหม่ก็จะเห็นแผ่นดินพระเจ้าไม่ได้นิโคเดมัสงงมากครับฉันเป็นอาจารย์เป็นคนสอนเป็นคนที่มีความรู้นะครับและฉันเห็นสิ่งต่างๆที่มีในเธอแต่เธอบอกว่าฉันต้องบังเกิดใหม่ ฉันแก่แล้วฉันจะบังเกิดใหม่ได้ยังไง เห็นไหมครับพระเยซูคริสต์บอกว่าไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่า คนไหนที่ไม่ได้บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณนะครับ ได้รับการบัพติศมาคือการตายจาก เนื้อหนังของตัวเองและรับพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามานะครับจะไม่สามารถเข้าแผ่นดินพระเจ้าได้บังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังบังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณนะครับ อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่เอาละครับ เราจะหยุดข้อความไว้ตรงนี้ครับ วันนี้พระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเราครับท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่และพูดอยู่อีกครับท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่อย่าประหลาดใจที่ท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ เราอาจจะคิดว่าเราเป็นอาจารย์เป็นคนมีความรู้แล้วครับแล้วก็เราเองสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้เข้ามาถึงพระเจ้าได้ครับแต่วันนี้พระเจ้ากำลังบอกเราครับว่า คุณผม ต้องบังเกิดใหม่ครับ ไม่มีข้อแม้นะครับแล้วเราก็จำนนครับพระเจ้าครับเราคุกเข่าลงแล้วบอกกับพระองค์ครับว่า ถ้าพระองค์ต้องการให้เราบังเกิดใหม่ เราจะบังเกิดใหม่เราจะทำสิ่งนั้นอีกนะครับ ดูเหมือนว่ามัน ไม่ make sense นะครับเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเองเป็นประโยชน์มากมายหรือว่าเราเก่งนะครับเรารู้ไปหมดนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ยังบอกว่าคุณต้องบังเกิดใหม่ นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าเราจะวางทุกอย่างนะครับและคุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าครับว่าพระเจ้ามีสิ่งใดที่พระองค์ต้องการให้เรา ทบทวนสิ่งนั้นนะครับ โดยเฉพาะ กำลังจะสิ้นปีแล้วนะครับ มีหลายอย่างที่เราคิดว่าเราทำแล้วเกิดผลหรือเปล่าครับทำแล้วดีเก่งนะครับ แต่พระองค์ยังบอกว่า คุณต้องบังเกิดใหม่ครับ อาจจะเป็นการงานเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วดูเหมือนว่ากำลัง จะไปในทิศทางที่แหมน่าภาคภูมิใจมากนะครับแต่พระองค์บอกว่าท่านทั้งหลายยังต้องบังเกิดใหม่อยู่นะครับ ผมอยากให้ข้อความนี้เป็นข้อความที่จะพูดกับเราอย่างนี้นะครับว่า ลมนะครับ มันจะพัดไปทางไหน มันก็พัดไปทางนั้นนะครับ เราได้ยินแค่เสียงของลมครับแต่เราไม่รู้ว่ามาจากไหน เราไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ ลมนะครับลมพัดมาทางไหนก็จะไปทางนั้นครับและเราไม่รู้ด้วยครับว่าลมมันเกิดจากความร้อนของแผ่นดินเกิดจากแรงกดอากาศแล้วเกิดลมขึ้นนะครับ พระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นครับ คนที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นครับก็คือว่า คุณนะครับไม่รู้ครับว่างานรับใช้ที่พระเจ้าจะนำคุณต่อไปน่ะ จะเป็นอย่างไรคุณได้ยินเสียงครับคุณรู้คุณเห็นแนวทางว่ามันกำลังไปทางนี้ครับลมกำลังไปทางนี้ครับคุณได้ยินเสียงคุณเห็น ผลที่เกิดจากลมพัดครับ แต่ว่าคุณจะต้องยอมให้ลมคือพระวิญญาณนั้นนำคุณไปในทิศทางที่พระเจ้าจะนำไปครับ คุณไม่รู้ว่ามาจากทิศไหนและจะไปที่ไหนครับ คุณจะต้อง ไปตามทิศทางที่พระเจ้านำคุณไปครับ นิโคเดมัสถามครับว่าจะเป็นไปได้ไงเหตุการณ์นี้ครับพระเยซูคริสต์บอกว่าคุณเป็นอาจารย์ของอิสราเอลคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าพระเจ้าทำหลายอย่างที่คุณไม่เข้าใจและเกิดขึ้น นะครับ พระองค์บอกว่าพระองค์พูดนะครับพระองค์เป็นพยานในสิ่งที่ เกิดขึ้นแล้วแต่โลกไม่เข้าใจโลกไม่เชื่อนะครับ และดังนั้นพระเยซูคริสต์ก็อธิบายพระคัมภีร์ต่อไปว่าโมเสสได้ยกงูขึ้นนะครับ และบุตรมนุษย์จะถูกยกขึ้นครับเวลานั้น ผมเชื่อว่านิโคเดมัสหรือหลายๆคนที่เป็นคนยิวครับไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้านะครับแต่เขาเองเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไงพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เก่งกาจเท่านั้นเองแต่พระองค์บอกว่าโมเสสถูกยกขึ้นและฉันก็จะถูกยกขึ้นด้วยนะครับเพื่อทุกคนที่วางใจจะได้ชีวิตนิรันดร์นะครับเอาละครับนี่เป็นขั้นตอนที่ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะถูกตรึงบนไม้กางเขนนะครับ พระองค์กำลังพูดบางอย่างที่นิโคเดมัสไม่เข้าใจครับและไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาของอาจารย์ของ ฟาริสีของคนที่รู้พระคัมภีร์มากมายครับ วันนี้มาถึงเราครับพระเจ้าให้บางอย่างเกิดขึ้นครับแล้วลมมันพัดมาทางทิศนี้แล้วครับ และเราเห็นว่ามันผิดกับความเข้าใจของเราครับ และเราเชื่อว่าพระเจ้าน่าจะ ทำอย่างนี้อย่างนั้นสิ แต่ว่าพระเจ้ากำลังบอกว่าเราทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ครับ คุกเข่า อธิษฐานกับพระเจ้าครับอะไรกันที่พระเจ้ากำลังพัดไปทางนั้น อะไรสิ่งที่พระเจ้ากำลังเปลี่ยนความคิดของเราแล้วก็มันกำลังเกิดขึ้นครับและมันก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้นเรายอมรับสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นและทำตามน้ำพระทัยพระองค์ด้วยกันนะครับ ถ้าวันนี้พระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูคริสต์ คุณจะต้องบังเกิดใหม่ครับ ถ้าพระเยซูคริสต์พูดกับเราทุกคนที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วครับว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่ครับเราจะคุกเข่าลงแล้วทบทวนชีวิตของเราครับและบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าพระองค์ขอ บังเกิดใหม่ ขอฟังพระองค์ขอเชื่อฟังสิ่งที่พระองค์จะนำไปในทิศทางนั้นและจะวางความคิดของตัวเองไว้ ให้พระองค์เข้ามาควบคุมนะครับ ลมใครจะพัดไปทิศไหนก็จะพัดไปทางนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เหมือนกันครับจะนำเราไปในทิศทางไหน เราเองจะต้องยอมให้พระองค์นำไปในทิศทางนั้นนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้พระคัมภีร์ที่บอกว่าท่านทั้งหลายต้องบังเกิดใหม่จะเป็นสิ่งที่พูดกับเราในใจของเรานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้า เราไม่มี ทิศทาง ของเราเอง เราไม่มีความต้องการความอยาก หรือความคิด ที่เราจะนำชีวิตของเราไปในส่วนตัวในทางของเราเอง แต่เราขอพระองค์ทรง นำเราไป เราขอพระองค์ทรงชำระเรา ด้วยน้ำด้วยพระวิญญาณ ให้เราเป็นคนที่บังเกิดใหม่ ให้เราเองสามารถที่จะติดตามพระองค์ไปในทุกทิศทุกทางที่พระองค์จะนำเราได้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ